เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับรายการ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมงานแล้วก็ทีมข่าว PostToday ก็วันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกวันช่วงเย็นๆ 6 โมงกว่าๆนะครับมาเจอเราได้ที่นี่นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้นะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผม อยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงเหมือนเดิมนะครับหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะครับสวัสดีครับคุณเกลี้ยง
สวัสดีครับคุณสมชายครับ
ครับวันนี้เดาได้เลยนะฮะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าคุยเรื่องอื่นไม่ได้แล้วช่วงเวลานี้
อ๋อแน่นอนครับ ไม่ได้ไม่ได้เลยครับใช่ครับแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราคาดไว้
วัน ครับ
แล้วก็พูดย้ำมาเสมอนะเหมือนเราพูดซ้ำพูดซากนะคุณสมชาย
ครับ
ครับผมก็
พูดซ้ำพูดซากว่ายังไงฮะ
ว่าไอโอมิครอนเนี่ยมันจะเป็นทวีเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
ครับ
นะครับจะนะฮะจาก3,700วันนี้มา5,000กว่านะครับก็เกือบเท่าตัว
ครับก็เหมือนกับที่เราคุยกันไว้ก่อนปีใหม่ใช่ไหมว่าการที่รัฐบาล
ครับผม ครับ
เปิดให้มีการเดินทางเปิดให้มีการท่องเที่ยวไปฉลองเทศกาลปีใหม่เราก็คาดการณ์อยู่แล้วแหละว่า
ฮะ อ่าฮะ
มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบในวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยตั้งหัวไว้ว่าอย่างนี้เลยว่าใคร
แล้วก็
คุมโอมิครอนไม่อยู่เนี่ยใครจะต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
อ่าฮะถูกต้องเลย ใช่ครับ
มันต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะแล้วรับความรับผิดชอบมันจะอยู่ระดับไหนนะฮะ
เออถือ อ่าใช่ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันไม่มีใครพูดถึงความรับผิดชอบตรงนี้ไงว่า ใครจะต้องรับผิดชอบมีแต่พูดว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทาง
อ่าฮะ
ภาคของรัฐบาลทางภาคของศบคก็จะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เป็นการยกระดับให้เข้มข้นขึ้นไอ้ตรงนั้นมาพูดที่ปลายเหตุแล้วแหละว่ามันเพราะว่าวันนี้มันเกิดเหตุขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เกิดการระบาดของโควิดขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ อ่าฮะอ่าฮะใช่ครับแล้วก็ที่เราตั้งหัวว่าอย่างนี้เป็นเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะฮะก็เมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะฮะ
ครับ
ช่วงนั้นก็มีคนเตือนแล้วก็โอเคเป็นครั้งแรกนะฮะครั้งนี้ก็มีคนเตือนอีกว่าไม่ควรจะปล่อยให้กลับบ้านปีใหม่ควรจะจำกัดกิจกรรมต่างๆแต่รัฐบาลก็ไม่ได้ฟัง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ปล่อย
เขาอาจจะฟังแต่หยุดไม่ได้
อ่าฮะฟังอ่าฮะอ่าฮะหยุดไม่ได้
แต่ด้วยเหตุผล ทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าเหตุผลนอกเหนือด้านเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผม
มันก็หยุดไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าอยากจะให้
ครับ
เศรษฐกิจมันเดินได้ใช่ไหมฮะอยากจะให้ประชาชน
ฮะ
กลับไป ภูมิลำเนาไปฉลองปีใหม่หลังจากที่เราปิดประเทศมา2 ปีจากสถานการณ์ของโควิดนะฮะ
ครับ
แต่แล้วเป็นยังไงฮะวันนี้หลังจากที่ปล่อยตรงนั้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้มัน สิ่งที่ได้เนี่ยมันคุ้มไหม
ถ้าบอกว่าถ้าถามผมว่าผมว่าตอนนี้นะเริ่มไม่คุ้มแล้วครับผมอ่าฮะนักธุรกิจยังอาจจะยืนยันว่ายังเดินหน้าต่อไปแต่ผมมองว่าไม่คุ้มแล้วเพราะว่า
ครับ
อันนี้มันก็เหมือนการล็อกดาวน์ตัวเองดีๆนั่นเองนะครับมันก็เหมือนการล็อกดาวน์ไกลๆแล้วนะฮะคือการปล่อยให้ไปเที่ยวแล้วกลับมาบอกให้ work from home
ครับ
นะครับผมแล้วผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นทวีคูณ
ครับ
ผมว่าพรุ่งนี้จะเป็นแรงกดดันอย่างมากนะครับวันนี้ 5,000 เกือบ 6,000 นะครับ ผมว่าพรุ่งนี้มีสิทธิ์ทะลุหมื่น
วันนี้ 5,775
5,775
ครับตัวเลขนี่มันพุ่งขึ้นทวีคูณเลยถ้าเปรียบ
นะครับผม ทวีคูณอ่าฮะ
ช่วง
ถูกต้องครับ
ก่อนปีใหม่ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันก็เป็นไปตามความคาดหมายของทุกส่วนแหละแม้แต่กระทรวงสาธารณสุขเองก็คาดการว่าตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ
ก็คาด อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจะอยู่ที่11รายลดลงเรื่อยๆ
ครับผม
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อ นะครับมันบวกทวีคูณเลยนะครับ
ทวีคูณ
โดยเฉพาะจังหวัด10จังหวัดที่
ครับผมใช่
ผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยน่าสนใจมากล้วนเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
ครับ
ที่เราเปิดให้คนไปเที่ยวในช่วงปีใหม่เกือบทั้งสิ้นเลยนะคุณเกี้ยง
อ่าใช่ครับผม
อย่างชลบุรีเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งมา2วันแล้วนะ
ใช่ สองวันแล้วครับไม่มีใครแซงได้เลยแล้วผมว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีใครแซงชลบุรีได้
7 ว่าชลบุรีวันนี้769นะครับถ้าไปดูของเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเรามารายงานกันว่าแค่499
ครับผม ครับ 700ไหมครับก็เท่าตัวใช่ไหมฮะเท่าตัว
ใช่ 499วันนี้เพิ่มมา709 709 69นะครับ อันดับ 2เมื่อวานเป็นของกรุงเทพนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่วันนี้อันดับ2ขึ้นมาที่เป็นของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ
อ่าครับผม
494เมื่อวานแค่ 120
ครับ โอ้โหนี่494นี่คือสามเท่าเลยนะไอ้ยสองสามเท่าเลยนะเห็นไหมครับมันเพิ่มขึ้น
ครับ กรุงเทพอยู่อันดับ 3เมื่อวานอยู่อันดับ2นะวันนี้ตกไปอยู่อันดับ3นะฮะกรุงเทพเนี่ย
ครับผม
วันนี้454เมื่อวานเนี่ย 176 นะครับ
นะฮะ
แล้วก็ถ้าไล่ลงไปถึง10จังหวัดเนี่ย ตัวเลขของวันนี้กับของเมื่อวานเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเกือบทั้งหมดนะครับอันดับดูอย่างอันดับ10ฮะอันดับ10จังหวัดอุดรธานี
ครับผม
นะครับ116เมื่อวานนี้75นะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ไล่เฉพาะ10จังหวัดที่ ลิสต์มาว่าเป็น10อันดับที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะแต่ว่าภาพรวมดูตัวเลขแล้วเนี่ยทุกจังหวัดตัวเลขบวกขึ้นเกือบเท่าตัวทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็
ใช่ครับ
มันไม่ได้
ก็เป็นไป
ครับ
ตรงไปตามที่ฝ่ายแพทย์ประเมินนะว่าการกระจายของโอมิครอนมันก็จะประมาณ2-3 เท่านะฮะจาก เดลต้านั้นตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างนี้ก็ เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจแต่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะอาจจะทะลุหลักหมื่นนะครับผมว่า ครับผมสัปดาห์หน้าเราก็อาจจะเห็น
20,000
หลักอย่างเนี้ย
20,000 30,000ไหมฮะเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเคยพูดถึงตัวเลขถึง
20,000 ใช่ครับใช่
30,000 ต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งตัวเลขแบบนี้
ใช่ครับผม
เราเคยได้รับ เราเคยรับรู้มาแล้วเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วในช่วง
มันเกิดขึ้นมาแล้วใช่ครับและตัวเลขการตายการเสียชีวิตเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังมาอ้างไม่ได้ว่าเฮ้ยติดเยอะแต่ไม่เสียชีวิตน้อย
ครับ
มันยังติดไม่ถึงจุดพีคไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นไปเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งโรงพยาบาลไม่เพียงพอนะครับผม
ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าหลายๆจังหวัด
อ่าฮะแล้ว
ซึ่งเป็นจังหวัดนำเที่ยวจังหวัดใหญ่ๆที่มีผู้ติดเชื้อเยอะเนี่ยเริ่มที่จะ เตรียม
เต็มแล้ว
สถานพยาบาล เตรียม
ครับผม
โรงพยาบาลสนามหรือเตรียมสถานที่เพื่อรองรับผู้ป่วยที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้น นะฮะนี่ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่
อ่าฮะ
ชี้ให้เห็นว่าในอนาคตเนี่ยตัวเลขของผู้ติดเชื้อจะ อาจจะต้องล้นเหมือนกับบรรยากาศสมัยก่อนๆที่เราเห็นผู้ติดเชื้อโอ้โหไม่มีสถานที่รักษาอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อยาก
ครับผม
ให้กลับไปถึงจุดนั้นนะคุณเกี้ยงนะแต่ว่า
ครับผมแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะผมมองว่ามีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่า
เมื่อ ครับ
ผมว่ารัฐบาลดูเหมือนทำอะไรช้านะครับผม
ครับ
ช้าถ้าเทียบกับการ ถ้าถามว่าใครต้องรับผิดชอบผมว่าสรุปเลยก็คือต้องรัฐบาลต้องรับผิดชอบนะครับผม
มันก็แน่นอนแหละจะให้ประชาชนมารับผิดชอบได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับการที่ รัฐบาลมาโทษประชาชนบอกว่าประชาชนหย่อนยานการตกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก นะครับเพราะว่า
ถ้าพูดถึงประเด็นประชาชนหย่อนยานหรือว่ากาดตกเนี่ยก็
ครับ
นึกถึง การให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินชาญวีรกูลใช่ไหม
ใช่ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานเนี่ยถ้าได้ฟังท่านเนี่ยเหมือนกับท่านพูดประมาณว่า
อ่าฮะ ท่านเกี่ยวกาด นะฮะ
เหมือนกับประชาชนหย่อนยานกาดตกนั่นแหละทำ
อ่าฮะ
ให้มีผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้มันก็เลยมีดราม่าในโลกโซเชียลกันพอสมควรใช่ไหมครับ
อ่าพูด <laughs> ครับ ครับใช่ครับ
มีการปล่อยภาพ คุณอนุทินไปร่วมงาน เลี้ยงงานฉลองปีใหม่กับครอบครัว นะฮะ ซึ่ง
อ่าฮะ
ในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้ง คุณ คุณพ่อคุณอนุทินอาจจะเป็นคุณลูกคุณอนุทินแล้วก็
อ่าฮะ
คนในครอบครัวมา
เป็นเพื่อน
เพื่อนๆของลูกมาร่วม
อ่า อ่า
เลี้ยงฉลองกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็นี่ไง
ใช่ครับ
หลังจากพูดเพียงหนึ่งวันว่าประชาชนกาดตกหรือเหมือนกับโทษประชาชนเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยภาพนี้หลุดออกมาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลยวันนี้นะฮะ
แล้วก็ นะฮะ ใช่ครับผมแล้วก็ไม่มีระยะห่างนะฮะระยะที่ถ่ายก็ไม่ ได้รักษาระยะห่างเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ ถามว่าใครต้องรับผิดชอบผมคิดว่าหนึ่งรัฐบาลแน่ๆแหละนะฮะ
ครับ
ถ้าลงไปเป็น รายบุคคลนี่ก็คงหนีไม่พ้น บิ๊กตู่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะในฐานะ หัวเรือใหญ่ของรัฐบาลนะฮะ
ครับเป็นหัวเรือใหญ่ด้วยแล้วก็
เป็นทั้งหัวหน้า
เป็นประธานของศบคด้วย
ครับคุมหมด ศบคด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนผ่อนผัน
ครับ
นะฮะเป็นคนผ่อนผันมาตรการเองนะให้เที่ยวปีใหม่ให้กินเหล้าข้ามปี
ครับ
นะครับผม นะครับให้รวมตัวได้เดินทางได้นะครับผมให้ทำได้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับผม นะฮะ
ก็ต้องทั้งคณะ
แล้วก็
แหละเพราะว่าประชุมแล้วถึงแม้นายกจะนั่งเป็นประธานแต่ว่าทั้งคณะก็
ใช่ครับ
มีความเห็นร่วมกันไงว่าให้ผ่อนผันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแม้แต่ตัวคุณอนุทินเองนะครับผมไม่พูดถึงเรื่องดราม่านั่นก็คือก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คุณอนุทินก็ต้องชี้แจงกับสังคมนะ
วันนี้ทางเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาชี้แจงนะไอ้ประเด็นนี้นะฮะ
ส่วน ครับผม
ชี้แจงประมาณว่า ในงานเลี้ยงดังกล่าวเนี่ยมีคนที่มีผู้สูงอายุเยอะไปร่วมงานด้วยดังนั้นก่อนที่จะเข้างานก็มีการตรวจตามีการ
อ่าฮะ ครับ
ใช้มาตรการ คุมเข้มอยู่แล้วเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อมีการตรวจวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชี้แจงตามหลักไปนะฮะ
ตามหลักใช่ครับผม
ครับแต่ว่า
<laughs>
ไม่คนในสังคม จะเข้าใจในส่วนนี้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็ชี้แจงออกมาแบบนี้นะฮะ
ครับผม ใช่ครับผมว่าถ้าโฆษกคุณอนุทิน แก้ต่างอย่างนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวทุกคนในสังคมก็จะแก้ต่างอย่างนี้หมดแหละครับก็จะถื
ครับ
อโมเดลของ
คุณอนุทินใช่ไหม
ปาร์ตี้คุณ อันเดรทุรินเนี่ยมาใช้นะครับ คุณบอกเขาก็ทำเหมือนกันแต่ว่าคุมคนร้ายก็คุมไม่ได้ครับครับ
นั่นน่ะสิต่างจังหวัดถ้าพูดถึงว่าต่างจังหวัดเนี่ยงานที่จัดตามส่วนต่างๆที่มีคอนเสิร์ตช่วงปีใหม่เขาก็ตรวจวัดอุณหภูมิใช่ไหมฮะ
อันนี้ครับก็ ใช่ ตัวมีหมดครับมีหมดใช่ไหมครับตอนนั้น
ทุกคนใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัยด้วยกับของเมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่ด้วยนะที่มีรูปโชว์วันนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ได้ใส่เลยทุกคนเลยฮะแล้วก็ไม่ได้ เท่าที่ผมสังเกตก็ไม่ได้มี ก็ไม่ ไม่ มีคนใส่อยู่บ้างนะฮะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่เลย
แต่รูปที่มาโชว์
นะครับแล้วก็ไม่ได้
ที่ มีคุณอนุทินยืนอยู่ข้างหลังมีลูกชายใช่ไหมครับแล้วก็มีคุณชว
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณอนุทินอยู่
ฮะ
ในรูปนั้นด้วยเนี่ยก็ไม่มีใครใส่หน้ากากกันเหมือนกันมันถึงเป็นดราม่าไงฮะ
ไม่ไงแต่หน้ากาก มา
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ซ้ำร้ายคือแหมหน้ากากก็ไม่ได้คล้องคอไว้หน่อยนะผมว่าถ้ายังมีติดคล้องคอไว้สักนิดนึงก็ยังพอแก้ต่างได้นะ
อ๋อเพื่อให้เห็นว่า
นะฮะนี่คือ
ช่วงหนึ่ง
ตอนถ่ายรูปอาจจะแบบตอนถ่ายรูปอาจจะปลดออกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับแต่นี่ไม่มีแต่พอ
ไอ้นี่โอ้โห ไม่มีเลยครับ
มันก็เกิด คำถามตามมาเยอะนะฮะนี่ก็ถึงเราถึงโยงไปว่าใครจะต้องรับผิดชอบใช่ไหมฮะมันก็ต้องไล่มาจากข้างบนลงมานั่นแหละถ้าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ไล่ข้างบนมานะฮะท่านนายกก็คงหนีไม่พ้นนะครับ
ครับ
ท่านอนุทินนี่ผมว่า ก็ต้องให้เป็นอันดับสองนะในฐานะที่เป็นทั้งรองนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ
ว่าท่านมีจุดยืนที่เข้มแข็ง ยังไงในการที่จะ โอเคท่านอาจจะต้อง ฟังเสียงส่วนใหญ่แต่ในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยซึ่ง ก็ว่าง่ายๆก็เป็นพระเอกมาก่อนนะ
ครับ
เรื่องการดูแลโควิดเนี่ยว่าท่านมีจุดยืนยังไงนะฮะผมว่าหมอเยอะแยะเตือนท่านนะฮะ
อืม
ท่านได้ยัง และท่านปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็กำลังจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องรับผิ
เร
ดชอบเหมือนกันนะ ครับผม
าถามแฟนเพจเราดีกว่านะฮะในฐานะที่แฟนเพจเราก็อยู่กับเรามาเกือบทุกๆวันเนี่ยแฟนเพจเราคิดว่าใครจะต้องรับผิดชอบจากกรณีเนี้ยที่ปล่อยให้
ครับผม ใช่ ครับผม
จัดงานปีใหม่กันปล่อยให้มีการลื่นเริงกันแล้วก็ทำให้มีคนติดเชื้อ
อ่าฮะ
ตามมาเยอะแยะมากมายทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการติดเชื้อมากขนาดนี้ถ้าท่านเห็นว่าใครควรรับผิดชอบเนี่ยให้พิมพ์มาบอกเราหน่อยก็แล้วกันนะ
อ่าฮะ ครับ
เพื่อที่จะ
ครับใช่
สื่อสารกันนะครับเราก็อยากจะรู้ความเห็นของแฟนเพจเราเหมือนกันนะฮะคุณเกี้ยง
อ่าฮะ ครับผม
นะครับ
ฮะก็ สิ่งที่อยากจะให้คุณสมชายแล้วก็ท่านแฟนเพจเราติดตามต่อไปก็คือการประชุมศบคในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับผมก็น่าจะเป็นการประชุมช่วงเช้าๆนะครับผมว่าประชุมทั้งวัน
ครับ
นะฮะใจผมเนี่ยผมว่าต้องถกกันหนักเลยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมว่าตัวเลขที่ติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายมากเลย
ครับแล้วก็สิ่งที่จะต้องติดตามในวันพรุ่งนี้คือจะมีมาตรการใหม่ๆออกมาที่จะบังคับใช้อาจจะขอความร่วมมือไม่ถึงกับบังคับหรอกนะฮะ
นะฮะ ใช่ อ่าฮะ ใช่
ขอความร่วมมือประชาชนในการดำเนิน
ครับผม อ่า
มาตรการต่างๆเพื่อ คุมโควิดไม่ให้มีการ ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะต้องเคาะจากศบคชุดใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็มีข่าวแพร่ออกมาแล้วแหละว่าจะมีอะไรบ้างอย่างเช่น
ใช่ ครับ
วันนี้อย่างที่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านออกมาบอกเนี่ยฮะ ท่านก็ออกมาบอกว่าการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดท่องเที่ยวนะฮะ ปล่อยให้มีการเดินทางมีคลัสเตอร์ร้านอาหารกึ่งผับอันนี้คือสำคัญมากไอ้คลัสเตอร์ร้านอาหารกึ่งผับเนี่ยฮะ
ครับ ครับผม
ที่มีการแปลงสภาพผับต่างๆผับบาร์คาราโอเกะมาเป็นร้านอาหารดนตรีสดได้แต่ว่า
ร้านอาหาร อ่ะ
บางร้าน ส่วนใหญ่หลายๆร้านเนี่ยก็คล้ายๆผับเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ
อ่ะฮะ ครับผม
ก็เข้าไปเที่ยวแล้วก็ติดกันเยอะเนี่ยคุณหมอโอภาสบอกว่าร้านอาหารกึ่งผับเนี่ยทำผิดมาตรการนะครับ มีการฉลองในช่วงปีใหม่มีงานเลี้ยง งานเลี้ยงคลัสเตอร์งานเลี้ยงคลัสเตอร์งานบุญต่างๆก็มีขึ้นเยอะนะครับดังนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประกาศ ในศบคชุดใหญ่ที่คุณหมอแพรมออกมานี่ก็คือเช่น งดขอความร่วมมือประชาชนนะครับ1งดไปในสถานที่เสี่ยง ที่มีระบบระบายอากาศไม่ดีแออัด ไม่ใส่หน้ากาก
อือฮึ
งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม และสุราในร้านปัจจุบันเนี่ยเรา สามารถอนุญาตให้ดื่มสุราได้ในร้านเนี่ยถึง5 ทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตามกฎถึง5 ทุ่มแต่ข้อเท็จจริงเนี่ย จะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรต้องไปดูกันเอง
มันเกิน
นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ตามกฎเขาคือต้องไม่เกิน5 ทุ่มนะครับ
ครับ
2ก็คือหลีกเลี่ยงกิจกรรมการรวมตัวจำนวนมากที่จะออกมาพรุ่งนี้นะ
ใช่ครับ ฮะฮะ
3ขอความร่วมมือไม่ให้เดินทางการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยขอให้เดินทางเท่าที่จำเป็น และก็ขอให้งดโดยรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท
ครับ
หากมีความจำเป็นก็ขอให้ระมัดระวังซึ่งการขนส่งเนี่ยจะต้องมีมาตรการอย่างเข้มข้นทั้งใส่หน้ากากตรวจ ATK อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันที่4ก็คืองดเดินทางกลับไปต่างประเทศ เนื่องจากมีการระบาดสูง แล้วก็
ครับ
อาจจะมีการปรับโซนสีใหม่ มีการยกระดับมาตรการต่างๆโซนสีอาจจะไปอยู่ที่ระดับ4นะครับเขาจะมีการปรับไปถึงระดับ4แต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามนะครับเป็นการขอความร่วมมือตามที่ระบุออกมานะครับถ้าเป็นระดับ5ระดับสูงสุดเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นก็คืออาจจะต้องประกาศเคอร์ฟิวอีกสักรอบหนึ่งแล้วแหละคุณเกี้ยงใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็เป็นที่น่าจับตามากนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าก็คือตัวเลขมันเพิ่มเป็นทวีคูณ
ครับ
นะฮะก็มาตรการเข้มไปก็อาจจะ ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยไม่พอใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามาตรการอ่อนไป ผมก็ว่าเอาไม่อยู่นะครับ นะฮะ
ครับ
เอาจะเอาไม่อยู่ การขอความร่วมมือเนี่ยผมว่า ใช้ไม่ได้
ครับ
นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าประชาชนไม่มีวินัยนะ แต่ประเด็นคือมันไปกันมาโอ้โหแบบ ทั่วติดกัน <laughs> ไปช่วงปีใหม่7 วันนี้คือไปกันกระจายมากแล้วนะฮะ
ครับ
แต่เราพูดกันภาษาชาวบ้านนะคุณชาย ก็คือเชื้อมันอยู่ทั่วไทยแล้วตอนนี้
ครับ
ครับผม อันนั้นการที่ขอความร่วมมือเนี่ยผมว่ายากแล้วนะครับผม
ครับ
อย่างร้านสุราร้านอาหารนี่ถ้าในจังหวัดที่ท่องเที่ยวแล้วติดเยอะๆเนี่ยถ้ายังปล่อยอยู่ยังอะไรอยู่ผมว่า ก็ยากนะครับผมก็ยากก็เป็นการวัดใจนะ
ครับ
พรุ่งนี้ผมว่าเป็นการกลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งระหว่าง ด้านสาธารณสุขกับด้านเศรษฐกิจ นะครับว่าจะชั่งกันยังไง
จะเลือกทางไหนนะครับแต่ว่าถ้าถามภาคส่วนของธุรกิจเนี่ยเขาก็ต้องเลือกทางภาคส่วนธุรกิจเลยบอกว่าให้เปิดไป
นะครับผม ใช่ครับ ฮะ
แต่ว่าจะมีการควบคุมให้เข้มข้นขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าถามประชาชนอย่างเราหรือว่าถามคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยให้ปิดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้
อยากให้ปิดใช่
ที่คุณบอกคือว่าต้องเป็นการวัดใจรัฐบาลเลยว่าจะเลือกแบบไหน จะเลือกภาคเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเลือกหยุดเชื้อให้ได้เพราะว่าถ้าไม่หยุดสถานที่เหล่านี้มันก็จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆตามมาอีกเยอะเพราะว่าเกือบทุกสถานที่เกือบทุกจังหวัดเลยที่เกิดที่ติดกันเยอะๆเนี่ยไปดูได้นะครับร้านอาหารกึ่ง
ใช่ครับ
หรือว่าร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยติดเยอะนะครับดังนั้น
ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะต้อง
ใช่
รอดูทางศบคชุดใหญ่ว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
อ่าฮะ
นะครับ
ใช่ครับผม ก็ต้องรอดูนะครับพรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะมีมาตรการเข้มข้นออกมานะครับในระดับหนึ่งนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ผมคิดว่า ก็ต้องลองดูครับเพราะว่าผมว่ารัฐบาลก็ถือว่าพลาดมาแล้วนะก็คือไม่ได้พลาดหรอกครับก็คือมองว่ารัฐบาลในช่วงปีใหม่รัฐบาลได้เลือกที่จะเอาเศรษฐกิจนำ
ครับ
สาธารณสุขนะครับผม อ่าฮะก็ผลที่ออกมาก็เห็นอยู่ครับผมว่า
ตอนนี้ต้องกลับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะต้องเอาสาธารณสุขมานำแล้วแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผม
และที่สำคัญคือว่าถ้าจะทำอะไรต้องทำทันทีไม่ต้องยืดระยะเวลาไปอีกนะเช่น
อ่ะ ใช่ถูก
ทำเดือนวันเริ่มวันที่1 กุมภาพันธ์15 กุมภาพันธ์อันนี้ไม่ได้เลยนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ถูกต้องครับคุณสมชายแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากๆนะก็คือคุณสมชายตามมามาตรการนะก็คือว่าผมว่าน่าจะคุยกันให้จบนะ
ครับ
โดยเฉพาะศบคกับจังหวัดต่างๆเนี่ยคือมาตรการควรจะประกาศออกมาแล้วก็คือประกาศเป็นชุดเลยนะครับ
ครับ
อย่าศบคประกาศทีแล้วต้องไปรอกทมประกาศรอชลบุรีประกาศ
อืม
ผมคิดว่าในยามนี้มันวิกฤตแล้ว
ครับ
นะครับผมคิดว่าโอเคอำนาจผู้ว่ายังสำคัญอยู่แต่ว่าน่าจะคุยพร้อมกันไปเลยนะครับว่าอ่ะ
หมายถึงว่า บังคับใช้
ก็ ล้อกันไปเลย
บังคับใช้
ว่าศบคจะประกาศอย่างนี้
ครับถ้าจะใช้ก็คือใช้กันทั่วให้ทั่วถึงทั้งประเทศก็แล้วกันใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้น
ครับผมอาจจะเป็นในระดับพื้นที่ก็ได้แต่ในระดับพื้นที่ก็ประกาศให้ใกล้เคียงกับมาเลยนะครับไม่ใช่บอกโหเหมือนคุณสมชายว่าครับศบคประกาศนะฮะอย่างเดี๋ยวศบคประกาศตอนบ่ายกว่ากทมจะประกาศค่ำนะฮะ
ครับ กันใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้น
ชลบุรีกว่าจะประกาศพรุ่งนี้
ครับผมอาจจะเป็น ในระดับพื้นที่ก็ได้แต่ในระดับพื้นที่ก็ประกาศให้ใกล้เคียง
อะไรครับคือผมว่าอย่างนี้
มาเลย
ไม่อยู่
นะครับไม่ใช่บอกโหเหมือนคุณสมชายว่าครับ
ที่โอ้โหเป็นคลัสเตอร์ใหญ่แล้วก็เข้มทันทีเพราะว่า
ศบคประกาศนะฮะอย่างเดี๋ยวศบประกาศตอนบ่าย
ครับ
ผมมองว่าถ้ายังแบบว่ายังมีเวลาทอดไปแม้แต่อันนี้ผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะว่าโหเนี่ยทอดเวลามาถ้า ศบคชุดใหญ่น่าจะประชุมแต่วันนี้แล้ว
อืม
ผมคิดว่านะครับมาตรการควรจะออกตั้งแต่วันนี้
ไม่ต้อง คือที่อยากพยายามจะบอกคือว่าไม่ต้องเป็นวาระก็ได้ประชุมปกติประชุมทุกวันวันศุกร์ใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นสถานการณ์ด่วนเนี่ยควรประชุมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับประชุมเลยใช่ครับประชุมเลย
เลื่อนวันประชุมมาประชุมเลยเพื่อให้รับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นร้อนๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าตอนศบค คุณศบคที่ คุณนายกประยุทธ์นั่งเป็นประธานนะชุดใหญ่นะตอนประชุมผ่อนคลายว่าให้ดื่มเหล้าข้ามปีได้นี่ก็ประชุมก่อนนะ
ครับ
เรียกประชุมด่วนก่อนวันศุกร์เลยนะ
อ๋อไม่ใช่วันศุกร์ด้วยใช่ไหมฮะก่อนวันศุกร์ด้วย
ดื่มหาเหมือนเป็นของขวัญนะ ไม่ใช่วันศุกร์ด้วยนะเรียกเลยนะ
อ๋อ
คนจะได้เตรียมตัวเตรียมอะไรก็ทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลไม่กล้าถอยนะฮะเพราะรีบไปประกาศก่อนนะฮะ
ครับ
ฮะ
อืม
ทั้งที่ตอนนั้นเริ่มมีโอมิครอนมีอะไรนะฮะ
อืม
ก็ เอาอยู่ก็พรุ่งนี้ครับนะคุณชายพรุ่งนี้ชัดเจนครับผมว่าชีวิต
ครับ อ่า
จะ ต้องมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างนะครับผม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นมาบ้างหลังจากนี้ถ้าชีวิตของคนไทยเราจะต้อง
ครับผม นะฮะ
กลับไปลำบากอยู่ในกรอบอะไรอีกสักหน่อยเนี่ยก็ต้องอดทนกันนะครับแต่เชื่อว่ามีอย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ มีแน่นอนครับ
นะฮะ
เพราะว่าภาคเศรษฐกิจก็กังวลนะ
ครับ
ทางผู้นำทางด้านภาคธุรกิจนี้ออกมา บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามาขอให้อย่าปิดประเทศนะ
ครับ
อย่าปิดประเทศอย่าล็อกดาวน์พูดง่ายๆอย่ามีเคอร์ฟิวอย่ามีอะไรนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเขาก็กลัวนะครับผม
ครับ
เราต้องลองดูพรุ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลคิดนะ
ครับ อืม
ในโซนจังหวัดที่มีการติดเยอะๆครับผม
ครับ
ครับผม
เราวัดใจอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้นะครับมีรายละเอียดออกมาเดี๋ยวเราจะมารายงานให้แฟนเพจของเราได้รับทราบทั้งวันนะครับถ้าช่วงเย็นๆอดใจรอไม่ไหวก็ติดตามข่าวสารได้จาก
วัดใจครับ ใช่ครับ
Website ของ PostToday ก็จะมีรายงานมาเป็นระยะระยะว่า เขามีอะไรคืบหน้าไปบ้างเกี่ยวกับมาตรการต่างๆจะขอความร่วมมือหรือจะบังคับอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันนะฮะ
ครับ ครับผมได้ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเกี้ยงที่มาร่วมพูดคุยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจนะครับคุณเกี้ยงจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับทางด้านภาคส่วนของเศรษฐกิจเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ได้คลุกคลีกับ คนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเขาก็จะมองอะไรคนละมุมกับในภาคส่วนของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ปากเรื่องท้องเรื่องความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้ารายการของเราก็จะมารายงานให้ทราบมาแฟนเพจเราเป็นระยะระยะนะครับขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามเรานะฮะวันนี้เวลาหมดอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story